มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยกวางซี สาธารณรัฐประชาชนจีน และหน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือ บพท.เปิดงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแก้ไขปัญหาความยากจนระหว่างไทยจีน ที่อาคารสำนักงานอธิการบดีและบริหารสินทรัพย์ชั้น 3 มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นายฉัตรชัยพรหมเลิศ ประธานกรรมการบริหาร หน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือ บพท.เป็นประธานเปิดงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแก้ไขปัญหาความยากจนระหว่างไทยจีน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยกวางซี สาธารณรัฐประชาชนจีน ดร.กิตติ สัจจาวัฒนา ผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ พร้อมด้วยผู้บริหารจากสถาบันอุดมศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์ และนักวิจัยร่วมงาน
ค่ะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้กล่าวว่าจากความร่วมมือของภาคีทุกภาคส่วนค่ะกับมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยกวางซีและสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยครั้งนี้ค่ะเป็นการจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแก้ไขปัญหาความยากจนระหว่างไทยจีนภายใต้เงื่อนไขบริบทแห่งความยากจนที่แตกต่างกันค่ะตามภูมินิเวศภูมิสังคมและภูมิรัฐศาสตร์ที่มีการรวบรวมผลงานวิจัยและประสบการณ์อันทรงคุณค่าบูรณาการกันค่ะสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาความยากจนของทั้งสองประเทศต่อไปซึ่งหน่วยบริการและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ค่ะได้จัดทำแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมขจัดความยากจนและยกระดับฐานะทางสังคมวางหมุดหมายให้สถาบันการศึกษานะคะโดยใช้โมเดลแก้ไขปัญหาความยากจนของประเทศจีนค่ะองค์ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ทั้ง 20 จังหวัดที่มีรายได้ภาคครัวเรือนต่ำที่สุดจากข้อมูลดัชนีความก้าวหน้าของคนนะคะปี 2562 ด้วยคำถามหลัก 3 ข้อค่ะก็คือคนจนอยู่ที่ไหนจนด้วยสาเหตุใดและจะแก้ได้อย่างไรซึ่งการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการพัฒนาความเข้มแข็งขององค์ความรู้ทางวิชาการและปฏิบัติการแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ